สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทนายได้ข่าวมาจากวงใน แต่วงในของพวกที่ไปเป็นพยานศาลเขาได้ออกมาคุยกัน นอกศาล มีคนมาสะกิดให้ทนายทราบว่า เมื่อวันก่อน ได้สืบพยานผู้เชี่ยวชาญซินโคตรอน สรุปว่าฟังแล้วไม่ผิด ทนายเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่า เครื่องมือซินโคตรอน เอาเส้นผมของน้องชมพู่น่ะไปตรวจ เครื่องไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์ จำได้ไหม ตอนปี หกสาม ที่เปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ท่านได้มาแถลงที่กรุงเทพ ลุงพลขึ้นมาด้วย ว่าจะแขวนหรือไม่แขวน ถ้าจำไม่ผิดน่ะ ที่ตรวจช้า เอาเส้นผมไปตรวจที่สิงคโปร์ ผลน่ะจึงมาช้า แล้วก็จะพิสูจน์ได้อย่างเดียวว่า เป็นของญาติฝ่ายหญิง เพราะว่ามันไม่มีโคนเนื่องจากถูกตัด ปกติน่ะการตรวจ ดี เอ็น เอ ใช้เวลาเดือนหนึ่ง แต่รอบนี้น่ะเกือบหกเดือน ก็เลยมีนักข่าว มือดีสอบถามทำไมถึงช้า ท่านเลยบอกไปว่าไปตรวจต่างประเทศ หลังจากนั้นเราก็เข้าใจว่าเส้นผมของน้องที่ช้า เพราะไปตรวจที่ต่างประเทศ ทนายพูดมาหลายครั้งแล้ว จริงๆทนายก็รู้ข่าวมาแล้วว่า เส้นผมน่ะตรวจที่มหาวิทยาลัยโคราช อีสานบ้านเฮา ไม่ได้ตรวจที่ต่างประเทศ แต่ทนายน่ะไม่มีหลักฐาน หลังจากนั้นผ่านมาทนายข้องใจมาตลอดว่า เส้นผมไปตรวจที่โคราชหรือต่างประเทศ ถ้าตรวจที่โคราชน่ะไม่น่าเกิน สี่สิบห้า วัน แต่ถ้าไปตรวจที่สิงคโปร์ก็รับฟังได้ ที่ผลน่ะจะออกช้า แต่ทั้งหมดความลับแตกเมื่อสองวันที่แล้ว เนื่องจากพยานที่ไปให้การที่ศาล ท่านข้องเกี่ยวกับซินโคตรอน ไปบ่นให้ใครฟังไม่รู้ โดยฝ่ายทนายจำเลยซักว่าเส้นผมน้องน่ะไปตรวจที่เขาทั้งสามท่านน่ะเป็นข้าราชการอยู่ในประเทศไทย และเป็นตรวจซินโคตรอน เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องตรวจในประเทศไทยเป็นพยานมาเบิกความไม่ใช่ว่าชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ อาจจะถูกทนายซักค้านว่า ที่มีข่าวว่าไปตรวจที่สิงคโปร์มันยังไงกันแน่ ประเด็นนี้พยานงงเลยว่าก็ตรวจที่ชั้นไง แต่ไปแถลงอย่างนั้นมันคนละเรื่องเลย ทำให้สังคมงงหมด ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ กูจะเล่นให้เรียบคณาศูนย์เลย เจ้าหน้าที่เลวๆชั่วๆ เหมือนฝากไปหาใครบางคนที่เจอเหลี่ยมเขา เสียงดังไม่ใช่ว่าเขาจะตามใจเราตลอด ผมจับจุดได้อีกอันคำว่าเจ้าหน้าที่เลวๆชั่วๆ หากเองน่ะไม่ทำผิดกฎหมายก็แล้วไป ถ้าหากทำผิดเจอหนึ่งห้าเจ็ดแน่ๆ แล้วมาด่าเจ้าหน้าที่เลวๆ สองรอบสามรอบ รู้ได้ไงว่าเขาเลว ถ้ารู้ว่าเลว เลวเพราะผิดกฎหมาย รอบนี้น่ะตัวเองใช้กฎหมาย ไม่ใช่คำร้องแล้วหรือ หากไปบอกว่าเขาเลว ก็แสดงว่ารู้แล้วแหละ คำตอบว่าเขาเลว แล้วจะไปบอกว่าถ้าเองไม่ผิดก็แล้วไป ถ้าไม่ผิดแล้ว ไปบอกว่าเขาเลวได้ไงล่ะ ตัวเองน่ะต้องเชื่อว่าเขาผิดก่อนสิ ถึงจะไปฟ้องได้ ตัวเองยังไม่บอกเลยว่าเขาเลวแบบไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาน่ะเลว เพราะว่าตัวเองบอกว่าไม่เลวก็แล้วไป ถ้าเลวเจอหนึ่งห้าเจ็ด มาด่าเจ้าหน้าที่เลวๆ สองรอบสามรอบ เหมือนของชัยพลน่ะชอบไปพูดว่า ไอ้ฆาตกร ศาลน่ะยังไม่ได้ตัดสินเลย ตัวเองพูดไหมเกี่ยวกับคดีไหมน่ะ ถ้ายังไม่เคยทำไมไปเรียกแบบนั้น เขาเรียกว่าการหาแนวร่วม หรือพูดง่ายๆว่าหลอกลวง นี่เหมือนกันพูดว่าเจ้าหน้าที่เลวๆ หลายคนก็รอดูว่าสิ่งเลวๆคืออะไร เขาทำอย่างไร ผิดกฎหมายข้อไหน ผมถึงบอกว่าขายฝัน ทำไมถึงบอกว่าขายฝัน ถ้าฟังแล้ว คนที่ตามกันตลอดน่ะ สิ่งที่พยายามพูดขายฝันคือ พยายามโน้มน้าวจิตใจคน เขาจะเอาความชั่วความเลวของปู่เราน่ะออกมา จากจังหวัดสกลนครของเขารอบนี้น่ะ เอามาจากกรุงเทพ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีโทรศัพท์มาถามทนายว่ามันมีประเด็นที่เมื่อหลายวันที่แล้ว ช่วงที่ลุงพลป้าแตนไปขึ้นศาล แล้วมีเจ้าหน้าที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครจะมาขอตรวจบริเวณพื้นที่สร้างองค์ปู่ รู้สึกว่านาทีจะปฏิเสธไป เนื่องจากลุงพลป้าแตนไม่อยู่ ก็ขอให้มาหลังวันที่เก้า การที่คุณนาทีปฏิเสธไปก็ถือว่าทำตามหน้าที่และชอบด้วยกฎหมาย เพราะการที่เจ้าหน้าที่มาน่ะ เขาก็ต้องการพบสองส่วนคือสถานที่และเจ้าของผู้สร้างลุงพล ในเมื่อเจ้าของผู้สร้างไม่อยู่ คุณนาทีเหมือนตัวแทนก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามลึกๆได้ ดังนั้นการที่เชิญเขากลับไปก่อนและให้เขามาใหม่เป็นสิ่งที่ชอบ บางคนบอกว่าทำไมไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่เขา ให้เขามาตรวจ แต่ว่าตรวจแล้วจะได้อะไรในเมื่อเจ้าของเขาไม่อยู่ ทนายเลยมาพูดให้เคลียร์ การออกหมายค้นมีหลักฐานสองอันคือ มีคดีกับไม่มี มีคดีการออกหมายค้นเพื่อพบสิ่งที่ชอบที่จะนำไปใช้ในการประกอบสำนวน เพราะฉะนั้นน่ะในข้อแรก จะต้องมีคดีเพื่อใช้ในการสอบสวนพิจารณาของศาลหาหลักฐานขอให้ศาลออกหมายค้น อันที่สอง ยังไม่เป็นคดีแต่ก็มีหลักกฎหมายว่า เมื่อพบสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดหรือใช้ในการกระทำความผิดหรือสันนิษฐานว่าจะใช้ในการกระทำความผิดแต่อันนั้นเป็นเรื่องของพนักงานสืบสวนวัฒนธรรมเขาไม่เกี่ยวเข้ามาดูเพียงแต่ว่าองค์ปู่เนี่ยถูกต้องตามรูปลักษณ์จริงๆไหมรูปลักษณ์ไม่มีมาตรฐานนะ ถ้าตัวเป็นพญานาคหางเป็นจิ้งจกแบบนี้มันไม่ได้แบบนี้น่ะผิดหลักละ เขาจะมาแนะนำแค่นี้เองความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาพูดถึงสองประเด็นหลัก เรื่องแรกเรื่องที่ลุงพลไปขึ้นศาลจากคำแถลงของทนายได้มีการสืบพยานสามปาก เป็นเจ้าหน้าที่ของซินโคตรอนทั้งสามท่านและพยานที่เหลืออีกเจ็ดปากฝ่ายโจทก์ก็เลื่อนไปสืบเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นก็จะสืบพยานฝ่ายจำเลย ซึ่งพยานฝ่ายจำเลยทนายไม่รู้นะว่าพยานกี่ปากและนำสืบในรูปแบบไหน เดี๋ยวประเด็นนี้ทนายจะขอความเห็น เอฟ ซี ที่ติดตามคดีนี้ วิเคราะห์คดีว่าจะมีแนวทางวิเคราะห์คดีกันยังไง แต่เมื่อวานนี้การที่ทนายธรรมรังสีได้สืบพยานเจ้าหน้าที่ซินโคตรอนสามปากหลายท่านสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ซินโคตรอน ถึงใช้สามปากคือซินโคตรอนเครื่องมือในการตรวจสอบ บางครั้งน่ะไม่สามารถใช้ผู้เชี่ยวชาญคนใดคนหนึ่งได้ เครื่องซินโคตรอนคือ เครื่องขยายให้มันใหญ่เหมือนกล้องจุลทรรศน์ปัจจุบันนั้นเรียกว่าเครื่องซินโคตรอนเท่าที่ทนายติดตามเขาไปขยายเส้นผม จากเส้นที่เรามองเกือบไม่เห็น ลักษณะของเครื่องขยายดังนั้น ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญถึงสามคนในการตรวจพิสูจน์เส้นผมของน้อง แต่ว่าท้ายสุดแล้ว พิสูจน์ได้เพียงว่าเส้นผมนี้ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ถึง ดี เอ็น เอ หรือเจ้าของที่แท้จริงได้ พิสูจน์ได้เพียงว่าเป็นเส้นผมของเครือญาติฝ่ายหญิงทุกคนก็ยอมรับว่าเส้นผมถูกตัดไปจากผมของน้องและได้ข่าวมาว่ามีการตกหล่นอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ สามสิบหก เส้น และ ก็ยังมีเส้นขนแฝงซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นขนหมาหรือเปล่าณเวลานี้เท่าที่รู้คือมีการตัดใครที่เป็นคนตัด เส้นผมน้องบริเวณที่พบศพซึ่ง จะไม่มีการพิสูจน์หรือยืนยันได้เลยว่าใครเป็นคนตัดส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไปพบศพและเส้นผมน้องเขาพูดได้เพียงว่าเจอศพน้องและเจอเส้นผมน้องบริเวณที่เกิดเหตุเท่านั้นเอง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะขอพูดถึงเรื่องของนางกุลา กุลาเห็นช้าง เขาเห็นช้างทั้งตัวแล้ว เขาชนะแน่นอน เขาก็มองว่าส่วนของลุงที่ดาวอังคารน่าจะเรียบร้อยแน่นอน ส่วนในความคิดของผม กุลาถ้าจะแพ้ครับ คือผมน่ะยังมองอยู่เหมือนเดิม ผมก็บอกแล้วว่าช้างของเขาเนี่ยมันชำระล้างได้ครึ่งตัว อีกครึ่งตัวมันไม่สามารถชำระล้างให้สะอาดได้เลย ก็เพราะว่า หนึ่ง มาจากตัวเขาเอง การที่พยานโจทก์ปากแรกในฐานะผู้สูญเสีย เขาตอบว่าไม่มีการขัดแย้งใดๆกับจำเลย รักใคร่กันดี รวมถึงคือว่าจำเลยไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่จะทำเด็กเพื่อหวังซึ่งมรดกทรัพย์สินสมบัติ เขาคือต้นเรื่องคือพยานคนแรกในฝั่งโจทก์ดังนั้น ผมมองว่าเมื่อคนนำเรื่องขึ้นต้นเรื่องมาแล้ว จะเดินหน้าไปทิศทางใดก็แล้วแต่ คนที่จะตามต่อๆมาอย่างน้อยๆ จะเบี่ยงประเด็นใดๆไม่ได้ อย่างเช่นคนที่สิบสอง จะบอกว่าจำเลยมีเหตุจูงใจในการทำเด็กเพื่อต้องการอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งจะไปขัดแย้งกับพยานปากแรก ซึ่งปากแรกบอกว่าไม่มีเหตุขัดแย้งใดๆ และคิดว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะลักพาตัวเด็กไป เพื่อหวังในทรัพย์สิน ตรงนี้แหละที่ผมมองว่าช้างด้านหน้าอีกครึ่งตัวก็ไม่สามารถชำระล้างให้สะอาดได้ เพราะ หนึ่ง คือตัวคุณ สอง คือพยานบุคคลที่ดาวอังคาร เช่นสงสัยว่านกฮูกดาวอังคาร เป็นพยานที่ถูกซักซ้อมมาหรือเปล่า บิดเบือนหรือไม่